โฮซันนาแด่พระเจ้าสูงสุด โฮซันนา โฮซันนาแด่พระเจ้าสูงสุด ขอให้ทุกสิ่งที่มีลมหายใจ สรรเสริญพระเจ้า ข้าพระองค์ปรารถนา ให้พระคริสต์ ทรงยิ่งใหญ่ขึ้น ในชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ต้องด้อยลง แต่ขอให้พระเยซูคริสต์ ทรงยิ่งใหญ่ขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะถ่อมตัวลงต่อพระองค์อยู่เสมอ ข้าพระองค์จะเตือนใจของข้าพระองค์ว่า ข้าพระองค์ถูกสร้างมาโดยฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ไม่มีแม้แต่สิ่งเดียว ในร่างกายของข้าพระองค์นี้ ที่เกิดขึ้นโดยฝีมือของข้าพระองค์เอง สติปัญญา ที่ข้าพระองค์มีและได้รับ ข้าพระองค์ก็ไม่ใช่ผู้ที่สร้างมันขึ้นมา เนื้อหนังกระดูกและเลือดของข้าพระองค์ ก็ไม่มีสิ่งใด แทนที่ได้ ข้าพระองค์ถูกสร้างมาโดยพระหัตถ์ของพระเจ้า โฮซันนา โฮซันนาแด่พระเจ้าสูงสุด ขอให้ทุกสิ่งที่มีลมหายใจ สรรเสริญพระเจ้า ข้าพระองค์จะยืนอยู่ในที่นั่ง ที่ชุมนุมชน ที่คนกล่าวถึง มหากิจของพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่พึงใจ ที่จะอยู่ใน ที่ชุมนุมชน ที่ดูหมิ่น การงานของพระองค์ ที่ดูหมิ่น การทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพระองค์จะไม่แสวงหาความร่ำรวย เพื่อตอบสนอง เนื้อหนังหรือตัณหาของข้าพระองค์เอง แต่ข้าพระองค์พอพระทัยพอใจ ที่จะแสวงหาพระเจ้า ขอพระองค์ทอดพระเนตร ดูในจิตใจของเรา ขอพระองค์ทอดพระเนตรเถิดพระเจ้าค่ะ เราปรารถนา เป็นที่พอพระทัยของพระองค์จริงๆ ขอพระองค์สร้างและขอพระองค์เปลี่ยนเรา ข้าพระองค์มีหัวใจที่ปรารถนา หลายสิ่งหลายอย่างมากมาย เพื่อจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า แต่ข้าพระองค์ไม่สามารถที่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้ ด้วยกำลังเรี่ยวแรงของข้าพระองค์เอง ทุกครั้งที่ข้าพระองค์คิดจะทำ โดยปราศจากการพึ่งพาพระเจ้า ข้าพระองค์กำลังเดินหน้าไปสู่ความล้มเหลว และความพังทลาย แต่เมื่อข้าพระองค์ แสวงหาและร้องเรียกหาจากพระองค์ ข้าพระองค์ก็พบกับความช่วยเหลือ ของพระองค์ในชีวิตของข้าพระองค์เสมอ ข้าพระองค์จึงสามารถที่จะพูดได้ว่า ในความอ่อนแอของข้าพระองค์ ฤทธิ์เดชของพระเจ้า ก็มีอยู่เต็มขนาดที่นั่น ข้าพระองค์จึงไม่อวด บรรดา สิ่งต่างๆที่ข้าพระองค์ได้รับจากพระเจ้า แต่ข้าพระองค์อวดพระกำลังของพระเจ้า ความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ในชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ล้มเหลว ตราบใดก็ตาม ที่ข้าพระองค์ยังพึ่งพา แสวงหาความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ข้าพระองค์เย่อหยิ่งและหันใจของข้าพระองค์ไปจากพระองค์นั้น ไม่ต้องคิดเลย ว่าสุดท้าย จะจบลงด้วยแบบไหน ข้าพระองค์ไม่ต้องเป็นพระเจ้า แต่ข้าพระองค์ก็รู้ได้เลยว่า ชีวิตที่ปราศจากการพึ่งพาพระเจ้า และไม่ได้แสวงหาพระกำลังของพระเจ้าจริงๆไม่มีวัน ที่จะมีชัยชนะที่แท้จริง ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอโปรดเมตตาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ขอพึ่งพาพระองค์ ขอพึ่งพาพระองค์ ขอพึ่งพาครับพระกำลังของพระองค์ ขอพึ่งพาความช่วยเหลือของพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อว่า วันนั้น ม่านในพระวิหารนั้นขาด เมื่อพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ ม่านในพระวิหารฉีกขาด และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ออกมาจาก อภิสุทธิสถาน ในหีบแห่งพันธสัญญา นั่นหมายถึงการทรงสถิต ของพระเจ้า และข้าพระองค์เชื่อว่ายุคนี้คือยุคของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ทรงทำการของพระองค์ร่วมกับ แผนการของพระเจ้า พระเยซูทรงสัญญาว่า เราจะส่งผู้หนึ่งมา และข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ส่งมาแล้ว นั่นคือพระวิญญาณ ไม่ใช่เพียงแค่ให้ข้าพระองค์นั้นพูดภาษาแปลกๆภาษาสวรรค์ แต่มากยิ่งกว่านั้น พระองค์ทรงเป็น องค์พระผู้ช่วย ทรงช่วยข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ด้วยชัยชนะ และเมื่อข้าพระองค์ ติดสนิทอยู่กับพระองค์พระวิญญาณ ข้าพระองค์ก็บังเกิดผล ซึ่งผลที่ปรากฏแก่ข้าพระองค์นั้น คือผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งข้าพระองค์เคยได้รับ และเวลานี้เดี๋ยวนี้ ข้าพระองค์ก็ยังปรารถนาที่จะรับ ขอให้ข้าพระองค์ได้เข้าสนิทในพระองค์เถิด ขอให้ข้าพระองค์ สามารถเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์เถิด ขอสำแดง น้ำพระทัยของพระองค์ความคิดของพระองค์ความรู้สึกของพระองค์ความปรารถนาของพระองค์แก่ข้าพระองค์เถิด ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์หลุดพ้นจาก การสารวนอยู่กับสิ่งต่างๆในโลกนี้ ขอทรงนำให้ข้าพระองค์สามารถที่จะไว้วางใจ ในการจัดเตรียม ในความช่วยเหลือของพระเจ้า ไม่มีความกลัวและไม่มีความสงสัย อยู่ในหัวใจของข้าพระองค์อีกต่อไป เพราะข้าพระองค์เชื่อว่า ถ้าปราศจากความเชื่อนั้น จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย เพราะผู้ที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้นั้น ต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงพระชนม์อยู่ และพระองค์เป็นผู้ที่ประทาน สิ่งสารพัดต่างๆของดีต่างๆให้กับคนที่รักและแสวงหาพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงพระชนม์อยู่ และข้าพระองค์เชื่อว่าสถานการณ์ที่ข้าพระองค์กำลังเผชิญอยู่ ไม่มีแม้แต่สิ่งเดียว ที่พระเจ้า จะทรงช่วยข้าพระองค์ไม่ได้ แม้ข้าพระองค์ ยังไม่ได้ไปเห็น อาณาจักรของพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์ แต่ข้าพระองค์ปรารถนา ที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยคนที่ ถูกเรียกว่าเป็นคนแห่งความเชื่อ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ให้ข้าพระองค์เป็นหนึ่งในธรรมิกชน ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ข้าพระองค์ไม่ปรารถนาจะเป็นหนึ่งในจำพวก คนที่พระเจ้าทรง เกลียดชัง เพราะเหตุที่เขาดูหมิ่นพระองค์ เพราะเหตุที่เขาดูหมิ่นการงานของพระวิญญาณของพระองค์ เพราะเหตุที่เขาไม่เชื่อ เพราะเหตุที่เขากบฏ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ขอแตะสัมผัส และเจิมหัวใจของข้าพระองค์ ขอกำลัง ให้แก่วิญญาณของข้าพระองค์ อย่าให้ข้าพระองค์ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้วยกำลังของข้าพระองค์เลย เพื่อข้าพระองค์จะไม่อวด ในสิ่งเหล่านั้น แต่ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะทำทุกอย่างด้วยกำลังพระกำลัง ที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่ข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะอวด ถึงกำลังที่พระเจ้าประทาน ถึงสติปัญญาที่พระเจ้าประทาน ถึงความช่วยเหลือต่างๆที่มาจากพระองค์ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ ตลอดชีวิต ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน